ไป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 เร็ว
อะไรลูกอะไร
ไปเร็วเร็วเร็วไปไปไป้ไปไปไป
โอ ทำไมลูกทำไม
ไปไปไปโอ้ ไปหาหมอหาหมอหาหมอ ตัวไหนไม่สบายวะใครไม่สบายวะ
ให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มให้พ่อไปหาพ่อหาพ่อหาพ่อไปหาพ่อ
ฮะ ไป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 หาพ่อหาพ่อมา หาพ่อมาหาพ่อมาโอ้มามามาเนี่ย ไม่สบายไหมเนี่ยไม่โอ
หลายครั้งอุ้มเดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้เป็น
้ยจะร้องไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
เดี๋ยวอุ้มขึ้นรถอย่างเดียวพอ
ไม่อยากอุ้มเลยเนี่ยเจ็บเดี๋ยวร้องท้องมันเกร็ง
ตะกร้าสีชมพูไปไหนนะ ฉันหมด
อยู่ไหน
เอาไปแล้วเหรอ ที่เราเคยใส่ไปหาหมอ
ไม่มีเลยตะกร้าแบบคล้ายๆไม่มี
ไม่มีมันมีอยู่ใบเดียวแต่มันไปไหน
ไปไปไป ไปไป
ไม่มีหลังบ้านก็ไม่มี มันจะได้ไม่ต้องเคลื่อนไหวเยอะ
ไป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 โอ้ใส่ตะกร้าผ้าไปสิ เอามามามาเร็ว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  โอ้
ป่ะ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 
มีอยู่บ้านนะหมีนะ เป็นไรเป็นไรไม่สบาย เป็นไรไม่สบายเหรอ เป็นไรวะ เป็นไรวะโอ้มีแมวด้วยมีแมวด้วย อ๋อ
เดี๋ยวต้องมา เดี๋ยวคุณจะให้มาฉีดยาอะไร ถ้าอาการไม่ดีขึ้น ถ้าเขาไม่ถ่ายอย่างนี้แล้วค่อยมาแล้วกันเพราะวันแรกๆมาไม่เป็น
หงอยหน้าหงอยหน้าหงอยเลยหน้าหงอยเลย หน้าหงอยเลยเต้เป็นไรเป็นไรหรอ เป็นไรเว้ย หงอยเลยหงอยเลย หน้าหงอยเลยหงอยเลย กลัวไหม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  กลัวไหมกลัวไหม กลัวเปล่า
เอาก่อน
เอามาเนี่ย
เนี่ย รักไทย
ไปไปไปหาพี่ก็ไป เป็นมากี่วัน
ฮะ
กี่วัน
อะไร
เป็นมากี่วันแล้ว วันนี้พา ตัวเล็กมาหาหมอนะครับมันเป็นอาการตัวเกร็งเจ็บนะครับ หาหมอออกมาแล้วหาหมอออกมาแล้วทำไมลูกทำไมทำไมทำไม ทำไมลูกทำไม ไปไหนไปไหนจะไปไหน กลัวเหรอกลัวเหรอโอ้โหไม่ลงไม่ลงไม่ลงไม่ ไปไหนจะไปไหน ไปไหน ไปไหนวะไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่ไป ไหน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  กลัวเหรอกลัวเหรอฮะกลัวเหรอ กลัวเหรอกลัวไม่กลัว
ไม่ร้อง
ไม่กลัวหรอกมาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อมา
No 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 เจ็บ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 
ฉีดยาแล้วเป็นไรลูกเป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรวะเป็นไรวะ เป็นไรวะ ฮะเป็นไร เป็นไรเป็นไร เป็นไรวะ เป็นไรวะ เป็นไรหรอเป็นไรหรอ เป็นไรโอ้มีแมวด้วยแมวมีแมวด้วย มีแมวด้วยนี่ มีแมวไปไหนแมวเอามีแมวด้วยนี่แมว อันนี้ลอตเต้ไม่สบายอันนี้ลอตเต้ไม่สบาย พาลอตเต้มาหาหมอ วันนี้ลอตเต้ไม่สบาย พาลอตเต้มาหาหมอตรวจเลือด ฉีดยา เต้ไม่สบาย หาหมอฉีดยาเนาะนี่ กลัวแมวไหมกลัวแมวปะ กลัวแมวปะลูกกลัวปะ กลัวแมวปะ กลัวแมวปะว้า บนเลย
จะเห็นว่าลูกหมีมีแต่เสื้อหนา
ตัวนี้แมวที่คลินิกนะฮะ
ใช่ค่ะแมวที่คลินิกมี4
โอ
ตัวค่ะ
้เจ้าถิ่น ตัวใหญ่ด้วย ว้าว
ตัวใหญ่มาก
ว้าว กลัวไหม แม่ไปไหนลูกแม่ไปไหน แม่ไปไหนแล้วอ๋อ อ๋อ แม่ไปไหนแม่ไปไหนดูสิแม่ไปไหนแล้ว ตายแม่ไม่มาแล้วเอาตายแม่ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนฮะ แม่ไปไหน แม่ไปไหนแม่ไปไหน แม่ไปไหนลูก แม่ไปไหนวะ แม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหน แม่ไปไหนแม่ไปไหน แม่ไปไหนแม่ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนแล้วแม่ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนแล้วแม่ดูดูแม่แม่ไปไหน ดูแม่ดูแม่ดูแม่ แม่ไปไหนแล้วแม่ไม่มาแล้ว เรียกเลยเรียกแม่เลยแม่อยู่ไหน แม่ เรียกแม่เลย ไป ไหนแม่อยู่ไหนแม่เรียกแม่ดิ แม่หายไปไหนแล้ว เรียกแม่เรียกแม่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 อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่แม่อยู่ไหนแม่หาแม่ดิแม่แม่ แม่เร็วแม่วายหาว แม่มายังแม่มายังดูดิ แม่หายไปไหนแล้ว แม่หายไปไหนแล้ว ตาย แม่แม่แล้วเต้ไปไหนเนี่ย แม่ไปไหนเนอะแม่ไปไหนลูกแม่ไปไหนแม่ไปไหน ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน ไหนแม่แม่เร็วแม่เร็ว นู่นนู่น แม่เร็วแม่เร็วแม่แม่ แม่เลย ตายแม่ไม่มาแล้วอุ้ยตาย ตายแม่ไม่มาแล้ว อยู่ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน เรียกแม่ก่อนแม่ แม่ มาแล้วแม่มาแล้วแม่เร็ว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 แม่มาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วตายตาย แม่มาแล้วดูดูดูมาแล้วนู่นนู่นนู่น มาแล้วมาแล้วดีใจดีใจเร็ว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  โอ้ยคางยังตัวแม่ไม่มา คางใหญ่เลยตัวแม่ไม่มา
ค่ายา 90ค่าใส่แว่น 600ค่าหมอ120ได้
โอ
แล้วก็ได้สแกนรถครั้งแรก50
้
บาท
โอ
ค่าหม้อ120
เหรอ
เดี๋ยวกินยาหนึ่งมื้อ
เหรอ
เอ้ยหนึ่งครึ่งเม็ด เขาบอกพ่อไม่เกี่ยวกับน้ำนี่เขาบอก